สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจศูนย์พ่อพันธุ์ปูนาบางแสนชลบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ อันนี้คือปูที่ลอกคราบได้สมบูรณ์นะคะ จริงๆมีสมบูรณ์หลายตัวนะ เนี่ยค่ะ ป้อนแยกเอาไว้ ความหนาแน่นตรงนี้จะไม่มีผลต่อเขานะคะ เขาจะปลอดภัยปกติ เขาจะไม่ทำร้ายกัน ถ้าปูนาที่ลอกคราบด้วยกันทั้งหมดนะคะ วันนี้คือลอกคราบวันนี้นะทั้งหมด แล้วก็นี่คือปูนาที่บ่อแรกนะ บ่อผสมพันธุ์ เขาลอกคราบ แต่เขายังไม่ได้ผสมพันธุ์นะ นี่ค่ะ ดูความสมบูรณ์เขานะคะ ดูกล้ามเขานะคะ สำหรับป้อนนะคะ ก็ตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะสำหรับคนกินมันก็มีแค่ไม่กี่คนที่กินนะคะ แต่สำหรับทั่วไปที่ลูกค้าตอบรับคือตัวเล็กกว่านี้นะคะ อันนี้คือตัวใหญ่ นะคะมันก็แล้วแต่คนชอบกินแบบไหนนะคะ นี่คือปอดเขานะคะ ดูความสะอาดเขาสิคะ ไม่มีปลิง ไม่มีพยาธิ ไม่มีดิน ไม่มีโคลนนะคะ ถ้าคุณเลี้ยงในระบบฟาร์ม เลี้ยงเพาะพันธุ์ได้จริง มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะสะอาดนะคะ อันนี้คือคราบเขา นี่เขาแปลงร่างเสร็จปุ๊บ ก็เป็นตัวนั้นเลยนะคะ หล่อเนาะ โอเค bye bye แล้วค่ะ ขาแขนเขาจะอยู่ครบเลยเห็นไหมคะ ถามว่าถ้าขาแขนไม่ครบเป็นอะไรไหมไม่เป็นอะไรค่ะ ขอให้เขาลอกคราบหลุดออกจากคราบมาโอเคละนะ แล้วเราก็ไปดูแลต่อนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตั้งชื่อว่าอะไรดีครับ <laughs>